สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกัน วันนี้ผมเอาอันผิดเนาะมาตามแนวทางนะครับ ลาวสามัคคี สามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้า ก็คัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาตามมาเลยเนาะนะครับใบเก่าเมื่อวานนี้ผมลงไม่ทันนะครับลงเป็นช็อตวิดีโอสั้นให้นะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลงแนวทางใหม่ไปเลยนะครับ ครับก็มาดูลาวสามัคคีนะครับวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้ผมไม่ได้ปล่อยชุดวินนะครับหรือว่าท่านจะวินเอาเลยก็ได้นะครับก็ เลือกเลขเด่นมาประกบกับ มาจับกับตัวประกบนะครับ วันนี้ลาวสามัคคีนะครับเลขเด่นนะครับผมให้ที่ เน้นที่เลขสี่ ครับเลขเด่นนะครับเน้นที่เลขสี่ส่วนตัวประกบ ก็ได้ หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ส่วนผมเลือกจับนะครับผมเลือกจับให้อย่างละสองชุดนะครับผมเลือกหก กับเลือกเก้านะครับก็จะจับทั้งหมดก็ได้จะเป็นสี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ถ้าเลือกห้าก็ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้านะครับหรือว่าท่านจะจับวินท่านเลือกสี่มาก็ได้ นะครับ จะวินหกตัวก็ได้วินห้าตัวก็ได้เลือกสี่มาก็มาจับเลยครับเลือกห้าก็เลือกห้ามาจับเลยนะครับแต่วันนี้ผมเลือกจับเน้นให้เฉพาะ ตัวที่ หลักๆเนาะนะครับ คิดว่ามันมีโอกาสมาเนาะ ก็คือชุดนี้นะครับสี่ก็มีอยู่สองชุดนะครับ ก็มีสี่ หกกับสี่ เก้า ครับ ก็ไม่งงกันเนาะนะครับใครจะจับวินก็เอาเลข ในนี้ไปรวมกันนะครับเลขเด่นกับตัวประกบนะครับ ท่านจะตัดตัวใดตัวหนึ่งออกก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาสามตัวแค่สามตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับ ครับต่อที่ลาวสามัคคี VIP นะครับเลขเด่น <coughs> ผมให้สี่กับเก้า <coughs> ให้สี่กับเก้านะครับก็เน้นที่เลขสี่ ชุดที่ติดสี่ ขอไปครับเน้นที่เลขเก้านะครับเน้นที่เลขเก้าชุดที่ติดเก้าก็มีเก้าศูนย์ เก้าเจ็ด สามตัวก็แปดเจ็ดเก้านะครับส่วนเลขสี่ผมจับให้สี่ศูนย์กับสี่เจ็ดเนาะ ตัวประกบก็ใครจะประกบก็ตามนี้เลยนะครับนี่ประกบชุดนี้นะครับ หรือท่านมีเลขเด่นของท่านอยู่แล้วก็ลองเอามาประกบ กับสี่ชุดนี้ดูก็ได้นะครับเผื่อเลขเด่นผมมีโอกาสหลุดนะครับ สามารถนำไปใช้ได้เนาะนะครับก็ลองเลือกเอานะครับ สามัคคีนะครับก็มีตัวนี้นะครับแปดเจ็ดเก้า ตัวนี้ก็สี่หกเนาะ สี่หกตัวที่ผมจับเน้นๆก็มีอยู่ เก้าเจ็ด นะครับ ตัวที่เน้นให้คือเลขเก้านะครับใครจะวิ่งจะลูดนะครับหรือจะวิ่งทั้งสองตัวก็ได้นะครับ ครับต่อที่ลาว VIP เนาะเลขเด่นให้หนึ่งกับสามนะครับเน้นให้ที่ เลขหนึ่งนะครับก็จับไปเลยหนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะครับสามก็สามสี่สามห้าสามเจ็ดสามเก้านะครับ ส่วนตัวที่ผมเลือกจับนะครับผมจับไปที่หนึ่งสี่กับหนึ่งเจ็ด ส่วนเลขสามก็สามสี่สามเจ็ดครับ ส่วนสามตัว ก็จับที่สี่หนึ่งเจ็ดฉะนั้นแนวทางผมเน้นในที่เลขหนึ่งก็มีสองชุดนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งสี่กับหนึ่งเจ็ด ครับตัวที่สามตัวจับก็เป็นชุดนี้เนาะหนึ่งเจ็ด นะครับ ว่าผมปรับแนวทางใหม่เนาะนะครับแนวทางมันหลุดเลยปรับใหม่ก็ลองใช้สูตรนี้ดูนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ